สวัสดีเพื่อนๆทุกคน โลกอันกว้างใหญ่ของเรานั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวและความลึกลับที่ยังไม่ได้รับการสำรวจจำนวนมาก วันนี้เราจะบอกคุณเกี่ยวกับความลึกลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 10 อันดับแรกของประวัติศาสตร์ หลุมใส่เงินของโอ๊กไอแลนด์ นอกชายฝั่งของโนวาสโกเชีย ในประเทศแคนาดา มีเกาะเล็กๆ ชื่อว่าเกาะโอ๊ก ซึ่งเป็นที่ตั้งของหลุมใส่เงินที่มีชื่อเสียง ตำนานเล่าว่า ชาวบ้านพบเจอหลุมนี้ในปี 1795 มันเป็นเหมืองที่ลึกลับซับซ้อนมาก ซึ่งคาดกันว่าจะมีสมบัติซ่อนอยู่จำนวนมาก มีคนจำนวนมากนั้นพยายามไปตามหาสมบัติ แต่ภายในเหมืองนั้นทั้งซับซ้อนเกิน และเมื่อมีนักล่าสมบัติคนหนึ่งขุดเข้าไปลึกพอ น้ำก็ไหลออกมาจนเต็มไปหมด พวกเขาเล่ากันว่ามีคนพบแผ่นหินที่ความลึก 40 เมตร พร้อมกับจารึกที่เขียนว่ามีเงิน 2 ล้านปอนด์ฝังอยู่ลึกลงไป 15 เมตร เวลาผ่านไปนานหลายชั่วอายุคน ผู้คนยังคงพยายามที่จะตามหาสมบัตินั้นให้เจอให้ได้ แม้แต่แฟรงคลิน เดลาโน รูสเวลต์ ก่อนที่เขาจะเป็นประธานาธิบดีก็เคยไปที่เกาะโอ๊กกับเพื่อนๆ เพื่อลองเสี่ยงโชคในตอนที่ยังเป็นนักศึกษาที่ฮาร์วาร์ด แต่ก็ไม่มีใครได้สมบัติไป สมบัติมีอยู่จริงหรือไม่ ไม่มีใครรู้ เบนจามิน คายล์ ในปี 2004 ชายนิรนามคนหนึ่งตื่นขึ้นมานอกร้านเบอร์เกอร์คิงในจอร์เจีย เขาไม่ได้สวมเสื้อผ้าสักชิ้น และไม่มีแม้กระทั่งบัตรประชาชน แต่ที่แย่ที่สุดคือเขาจำอะไรเกี่ยวกับตัวเองไม่ได้เลยสักอย่าง และผมหมายถึงจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างจริงๆ ตำรวจได้ทำการสอบสวนอย่างละเอียด แต่ก็ไม่พบร่องรอยว่าเขาเป็นใคร ไม่มีผู้สูญหายที่ตรงกับคำอธิบายของเขา และไม่มีญาติระบุตัวของเขาจากภาพถ่ายได้เลย ไม่นานเขาก็ได้รับชื่อว่าเบนจามิน คาย ซึ่งเขายังคงมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ หากแต่เพราะไม่มีเอกสารหรือใบรับรองการศึกษา เขาก็เลยหางานทำไม่ได้ แต่นักธุรกิจท้องถิ่นคนหนึ่งเมื่อได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเขาจากรายการทีวี จึงเกิดความสงสารขึ้น เขาจึงมอบงานให้กับชายคนนี้ให้เป็นคนล้างจาน เขายังคงทำงานอยู่ที่นั่น ความพยายามของแพทย์ในการเรียกคืนความทรงจำของเขานั้น และก็ของตำรวจเพื่อค้นหาร่องรอยอดีตของเขานั้น ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ชายฝั่งขาขาด นั่นเป็นชื่อที่ตั้งให้กับชายฝั่งบนชายฝั่งแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือของบริติชโคลัมเบีย ได้รับชื่อที่น่ากลัวแห่งนี้เพราะว่าชาวบ้านพบว่าขามนุษย์ถูกตัดขาดที่นี่หลายครั้ง แถมพบว่ามีการสวมรองเท้าผ้าใบอยู่ด้วย ตั้งแต่ปี 2550 จนถึงปัจจุบันพบแล้วมี 17 ราย ส่วนใหญ่เป็นขาขวา มีหลายทฤษฎีที่อธิบายว่าทำไมขาจึงลอยมาบนชายหาดแห่งนี้ ภัยธรรมชาติ หรือไม่ก็เกิดจากเพราะฆาตกรต่อเนื่อง บางคนถึงกับอ้างว่ามีมาเฟียมาทิ้งศพเหยื่อบนชายหาดห่างไกลแห่งนี้ แต่ไม่มีทฤษฎีใดที่ดูน่าเชื่อถือ ความจริงเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้ได้เลย การเต้นรำแห่งความตาย ในปี 1518 วันหนึ่งในฤดูร้อน ในเมืองสตาร์ทบูร์ก จู่ๆ ผู้หญิงคนหนึ่งก็เริ่มเต้นรำกลางถนน เธอเต้นอย่างดุเดือดจนทรุดลงด้วยความเหนื่อยล้า สิ่งที่แปลกก็คือมีคนทำตามเธอมากมาย ต่อมาพบว่ามีคนถึง 34 คนกำลังเต้นรำอยู่กลางเมือง และอีก1เดือนต่อมาก็พบว่านักเต้นเหล่านั้นเสียชีวิตไปกันหมดแล้วด้วยเหนื่อยล้าและหัวใจวาย แพทย์ทั้งหลายไม่รู้ว่าควรจะทำยังไง ส่วนทางคริสตจักรก็ไม่สามารถขับไล่ปีศาจที่เข้าสิงนักเต้นได้ ในท้ายที่สุดก็ตัดสินใจที่จะปล่อยให้นักเต้นเต้นอยู่คนเดียว อาการไข้เต้นค่อยๆบรรเทาลง แต่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดจากอะไร มีการพูดถึงโรคลมบ้าหมูชนิดหนึ่ง หรืออาจจะเป็นพิธีทางศาสนาแปลกๆก็เป็นได้ แต่นักวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้นก็ยังไม่พบคำตอบที่แน่นอน สัญญาณของมนุษย์ต่างดาว เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พศ 2520 เจอรีเอมานกำลังตรวจสอบสัญญาณจากอวกาศที่ศูนย์อาสาสมัครเพื่อการศึกษาอารยธรรมนอกโลก เขาจับสัญญาณคลื่นความถี่วิทยุแบบสุ่ม ซึ่งชัดเจนว่ามาจากห้วงอวกาศจากทิศทางของกลุ่มดาวซาจิทาเรียส สัญญาณนี้แรงกว่าเสียงจักรวาลที่เอมานเคยได้ยินมาทั้งหมด เสียงมีระยะเวลาเพียง 72 วินาทีเท่านั้น ในมุมมองของเขา มันเป็นแค่เพียงตัวเลขและตัวอักษรแบบสุ่มเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เขาลองจัดเรียงข้อความดู และพยายามส่งรายงานให้เพื่อนร่วมงานดู เพื่อตามหาความจริงเกี่ยวกับเอเลี่ยน แต่การฟังความถี่นี้ไปก็เปล่าประโยชน์ รวมถึงความพยายามที่จะจับคลื่นสัญญาณอื่นจากดาวซาจิทาเรียสนั้นก็ไม่ประสบผล มันคืออะไรกันแน่ ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นเรื่องตลกอะไรกันแน่ หรือว่าจะมีอารยธรรมนอกโลกที่พยายามจะติดต่อกับเรากันแน่ เป็นเวลากว่า 200 ปีมาแล้วที่ผู้คนในบางพื้นที่ของสหรัฐอเมริการายงานว่าพบนกตัวใหญ่ ในปีพ.ศ. 2493 มีการเผยแพร่ภาพถ่ายที่แปลกประหลาดมากใน Ripley's Believe It or Not แบบฟอร์มหนังสือของแฟรนไชส์ที่ตีพิมพ์ในสหรัฐอเมริกา เป็นภาพถ่ายของกลุ่มทหารสงครามกลางเมืองอเมริกันที่ยืนอยู่เหนือซากสัตว์บินได้ขนาดใหญ่ ซากนั้นมีความคล้ายคลึงกับเทโรแดกทิลตามเรื่องนั้นนกถูกยิงโดยทหารในช่วงสงครามกลางเมืองอเมริกาในปีพ.ศ. 2407 ใกล้เมืองวิกเบิร์ก พวกเขากล่าวว่าสิ่งมีชีวิตนี้ดูรูปร่างเหมือนนก หรือไม่ก็สัตว์ประหลาดอะไรสักอย่างที่เราไม่รู้จัก ภาพดังกล่าวยังคงเป็นสิ่งที่น่าสงสัย เนื่องจากมีการอ้างว่ามีภาพถ่ายที่เหมือนกันนี้ แต่ว่าองค์ประกอบส่วนใหญ่ของภาพนั้นแตกต่างออกไป ต้นฉบับของหนังสือวอยนิกหนังสือลึกลับที่รู้จักกันในชื่อ Voynich Manuscript ที่ได้รับการตั้งชื่อตามวิลฟริด วอยนิกผู้ขายหนังสือมือสองชาวอเมริกันที่มีต้นกำเนิดจากโปแลนด์ ซึ่งเขาซื้อหนังสือเล่มนี้มาจากคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักในปี 2455 หลังจากนั้นในปี 2458 หลังจากทำการตรวจสอบโดยละเอียด เขาก็เลือกที่จะเผยแพร่เรื่องนี้ให้กับชาวโลกรู้ และตั้งแต่นั้นมาก็มีหลายคนที่ไม่เจอความสุขอีกเลย ตามที่นักวิทยาศาสตร์กล่าวไว้ ต้นฉบับนี้เขียนขึ้นในศตวรรษที่ 15 ไม่ก็ 16 ในยุโรปกลาง หนังสือเล่มนี้มีข้อความจำนวนมากที่เขียนด้วยลายมือที่เป็นระเบียบ และมีภาพวาดหลายร้อยภาพที่พรรณนาถึงพืช ซึ่งส่วนใหญ่ไม่เป็นที่รู้จักของทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ นอกจากนี้ยังมีสัญลักษณ์ของสมุนไพรจากราศีพร้อมด้วยข้อความซึ่งเป็นสูตรสำหรับการใช้งาน แต่เนื้อหาของข้อความนั้นเป็นเพียงการคาดเดาของนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่สามารถเข้าใจได้ เหตุผลง่ายๆ คือหนังสือเล่มนี้เขียนด้วยภาษาที่ยังไม่เป็นที่รู้จักในโลก นอกจากนี้มันแทบจะอ่านไม่ออกเลยด้วยซ้ำ ใครเป็นผู้เขียนต้นฉบับของวอยนิกเราคงไม่มีวันอาจได้รู้เลย คาสเวลบนคาบสมุทรยามาน ในเดือนกรกฎาคมปี 2014 เกิดเหตุระเบิดที่ไม่สามารถอธิบายได้ในเมืองยามาน เป็นผลให้เกิดหลุมบ่อขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นที่พื้น ความกว้างและความสูงถึง 40 เมตร ยามานไม่ใช่สถานที่ที่มีประชากรมากที่สุดในโลก ดังนั้นจึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากการระเบิดและการปรากฏตัวของหลุมนี้ แต่ปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดและอาจจะเป็นอันตรายนั้นจำเป็นต้องมีคำอธิบาย ดังนั้นจึงมีนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากไปที่ยามาน รวมถึงใครก็ตามที่อาจจะเป็นประโยชน์ในการศึกษาปรากฏการณ์แปลกๆ เช่น นักธรณีวิทยาไปจนถึงนักภูมิศาสตร์ที่มีประสบการณ์ แต่เมื่อมาถึงพวกเขาไม่สามารถเข้าใจเหตุผลและธรรมชาติของสิ่งที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ในขณะที่ทำการตรวจสอบในยามานก็เกิดหลุมบ่อที่คล้ายกันขึ้นอีก2แห่ง ซึ่งปรากฏขึ้นในลักษณะเดียวกันเลย จนถึงขณะนี้นักวิทยาศาสตร์คิดทฤษฎีได้หนึ่งทฤษฎี นั่นก็คือการระเบิดของก๊าซธรรมชาติที่เป็นระยะระยะที่มาจากพื้นผิวจากใต้ดิน อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญไม่คิดว่าทฤษฎีนี้น่าเชื่อถือ และช่องแคบยามานก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป กลไกแอนไทคิสเตราค้นพบโดยผู้หาสมบัติบนเรือกรีกโบราณที่จมลงไปในต้นศตวรรษที่ 20 อุปกรณ์นี้ซึ่งในตอนแรกดูเหมือนจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ แต่กลับกลายเป็นว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์อนาล็อกเครื่องแรกในประวัติศาสตร์ ระบบที่ซับซ้อนของดิสก์บอลซึ่งสร้างขึ้นโดยความแม่นยำที่สามารถใช้คำนวณตำแหน่งของดวงดาว และตำแหน่งของท้องฟ้าได้อย่างแม่นยำ ผลจากการวิจัยพบว่าอุปกรณ์ดังกล่าวถูกสร้างขึ้นในช่วงการเปลี่ยนสหัสวรรษประมาณ1ศตวรรษก่อนการประสูติของพระคริสต์ 1,600 ปีก่อนกาลิเลโอเกิด และ 1,700 ปีก่อนการกำเนิดของไอแซค นิวตัน อุปกรณ์นี้มีอายุมากกว่า 1,000 ปี และยังคงทำให้นักวิทยาศาสตร์ทุกคนประหลาดใจได้เสมอ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับช่องของเรา ลองเปิดโอกาสนี้คลิกปุ่มติดตาม และในเวลาเดียวกันนั้น อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อคุณจะได้เป็นคนแรกที่ได้ดูคลิปวิดีโอของเรา เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2523 จีน ฮิริอาตวัย 19 ปี กำลังขับรถไปที่บ้านพ่อแม่ของเธอ ในเมืองเลงบี้ รัฐมินนิโซตา ที่เต็มไปด้วยหิมะ จู่ๆ รถของเธอก็จนตรอก เธอจึงตัดสินใจเดินไปบ้านเพื่อนซึ่งอยู่ใกล้ๆ เธอเกือบจะไปถึงบ้านเพื่อนแล้ว แต่ทันใดนั้นเธอก็เป็นลมจากภาวะอุณหภูมิต่ำ เธออยู่ในหิมะเป็นเวลากว่า 6 ชั่วโมง ที่อุณหภูมิประมาณ -22 องศา ก่อนที่เพื่อนของเธอจะมาพบ เพื่อนของเขาพาจีนไปที่โรงพยาบาลทันทีและพยายามอุ้มเธอขึ้นรถ แต่มันเหมือนกับการยกเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั้นเหมือนกับยกก้อนน้ำแข็งไม่ใช่คน เมื่อจีนมาถึงโรงพยาบาล เธอก็เหมือนกับตายไปแล้ว ยิ่งกว่านั้นผิวหนังของเธอแข็งมากจนไม่สามารถเจาะด้วยเข็มฉีดยาได้ ชีพจรของเธออยู่ที่ประมาณ 12 ครั้งต่อนาที และอุณหภูมิร่างกายของเธอต่ำกว่าที่เทอร์โมมิเตอร์จะวัดได้ แพทย์แน่ใจว่าเธอคงตายแล้ว แต่ก็ยังเลือกที่จะละลายน้ำแข็งให้เธอ เธออยู่ในความร้อน พวกเขาแน่ใจว่าถ้าหากจีนรอดมาได้ เธอก็คงเป็นแผลจากการที่ถูกหิมะกัดอย่างรุนแรง ไม่มีใครคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ร่างกายของจีนค่อยๆละลายทีละเล็กทีละน้อย หลังจากนั้นจีนก็ลืมตาขึ้นและขอน้ำดื่ม 3 วันต่อมาเธอสามารถขยับขาได้ปกติ และ 6 สัปดาห์ต่อมาเธอก็ออกจากโรงพยาบาล มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ แพทย์และผู้ปกครองของเด็กผู้หญิงคนนี้ได้เห็นปาฏิหาริย์ที่แท้จริงแล้ว และนั่นคือทั้งหมดของวันนี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบ หากคุณชอบวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กับช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอน่าสนใจใหม่ๆ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย